มาเล่นมายคราฟนะครับ
เขารับบ่เป็นอ้าย
วันนี้ก็จะมาไปขุดแร่กันนะครับกับ
เขารับบ่เป็น
ไอ้โค้กนะครับเพื่อนผมนะครับโอ้
เอ้ยCokeKung TV
กับเพื่อนชื่อ CokeKung TV ปะโค้กเอา pickaxe มาหน่อยครับ
ไม่มีครับ
โค้กเร็วๆเอา pickaxe มา
ไม่มีครับ
อ้าย
เดี๋ยวไปทำให้ครับแป๊บหนึ่ง
นี่
เร็วๆเฮ้ยเดินไม่ได้โค้กเดินไม่ได้เดินไม่ได้
เอ็ด เอ็ด
มันปุ่มหาย
ตรงนี้
ปุ่มหายก็ต้องปรับ เดี๋ยวปรับให้
ปั๊บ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  โอเค
โอเคมาแล้ว
จังใดมันสิเศร้า
โอเคมาแล้วนะครับผม
โอเค
แมงมุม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 จะไฟเหรอแมงมุมแมงมุม
อย่าใช้เพชรเปลืองนะเพชรมีก้อนเดียว
แมงมุมแมงมุมจะไฟเหรอแมงมุมแมงมุม
อย่าไปไฟกับมันดิ
ไอเบส
เฮ้ย เอาไปทำธนูกันนะ
ไอเบส
ครับ
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ
เอ้ย โถใครสร้างเนี่ย
มันเปิดแล้วนี่
ใครสร้างโต๊ะเป็นชาร์จเนี่ยโถ
เบสอ่ะชุดเกาะชุดเกาะ
กากขึ้นมา เอามาครับ
ต้องโยนทีละอันนะมันเต็มช่องอ่ะ
โถเย่ ให้แค่หมวกอ่ะ โหเอาแต่ชุดพังๆมา คิดไง
<laughs> ก็มันมีอันนี้อ่ะมันมีแต่อันนี้
เอากางเกงมา เอาไปเอา
กางเกง เหล็ก
ให้เกม
ไปแค่มา
หมดละเหล็กหมดละ
จริงเหรอ
โถมันต้องมา โถ
ไม่ให้ครับอันนี้
เอาดาบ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 
อันนี้แค่เกมจริงเหรอ
ใช่แคสเกมจริงโอ้ยยิ่งไงเหล็กเจอละ
โอ้ ปิดเสียง คนกำลังแคสเกมกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเราก็แคสเกมอยู่นี่ไง
เรา
โอ้ย โอ้ย
pickaxe ดาบ
แบบ เฮ้ย
ดาบ อย่า stick ก่อน
หินเฮ้ยโอ๊ะเอ้ยโคก
เบสอย่าไปเยอะเบสอย่าเอาไปเยอะ
เอาเหล็กมาเอาเหล็กมาให้หน่อยครับเอาเหล็กมาให้หน่อยครับ
อารับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม craft ให้
เอาเหล็กมาเอาเหล็กมา pickaxe ครับ
คุณใช้เปลือง
อารับจังไรนี่
เอาชิบหายค่าสองอันไม่เป็นไร
อารับจังไร
เดี๋ยวพึ่ง
โอเคโอเคได้ละ
แป๊บ
เอาไปครับ เอ้ยไม่เอาใช่ไหมของเหล็กเนี่ย
อย่าพึ่งครับ
กางเกงพี่เวทไม่มีอ่ะ
นี่ครับปืนเกงครับ
อย่าพึ่งโคกเปล่าครับเรียกเฉยๆไหนโอ้ยโทษครับโทษ ดาบครับดาบให้หน่อยครับ
ก็ดาบครับไปให้ไงครับ
อ๋อดาบ pickaxe ได้แล้วโอ้โหเอามาสองอันเลยใช่ไหมครับ คืออะไรเนี่ย คืออะไรอ้าว
มันไม่ออกให้ครับมันอันนี้เอาไว้ซ่อมครับ
เครื่อง
อ๋อ
ป่ะไปคุณแรกกันเอ้ย อย่าตี
ไปคุณแรกกัน นอนเดี๋ยวผมไปลากแกะข้างนอกก่อนนะครับ
โอ้ยมีเตียงสองอัน
มั่ว
มาดูไหม
คุณมั่วไหมครับ เฮ้ยจะแกะงูทำให้ฉันดูแล้ว
โอ้ยจะไปล่าทำไมในนี้ก็มีเต็มเลย
ไหน
หาเน็กดิไม่ในกล่องมีบึมเลย เนี่ยในกล่องเอ๊ะไหนวะ
ผมตาถั่วต้องขออภัยด้วยนะครับเผื่อผมไม่เห็นช่วยบอกกันด้วยนะครับ โ
ไม่มี
โถต้องออกล่าแกะ ออกล่าแกะทุกวัน ทุกคืน
เร็วเร็วเร็วตะวันตกดินละยังมาแต่ร้องเพลงเหอะ
ไม่ มีปืนเด้งซอม
เออเบส
บี้ สักกระบอก
ไปอยู่ข้างบนเลยมันสร้างบ้านเผื่อไว้ให้ละ
มั่ว
ใช่
แล้วทำไมคุณไม่ปักท็อตครับ
สร้างบ้านเผื่อไว้แล้วครับนี่เป็นไงครับ
โอ้ เนี่ยไม่มีเตียงนอนโอ้โห
เบสอย่าเอาไปเยอะอย่าไปหมดมันใช้อันนั้น อุตส่าห์หามันได้ยากอะเนี่ย
โตอปาจิโตโตทางอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม้มาดิคุณ
ไม่มีข้างล่างครับไม้
เอาเสือกย่อครับ
เออไม่มีเตียงนอน
อีลงไปแล้วนะ
ลงไปเด้อลงไปเด้อ
ย่อน
มีข้าวไหมครับ
ไม่มีต้องไปฟาร์มเอาเอง คุณโอ้โห
ขนมปัง
มีลาพีชไหมครับ
มีครับมีตรงนั้นอะ เฮ้ยนั่นไงเห็นแกะแล้วสเกลตัน
คุณครัก คุณครัก
เฮ้ยชิบหาย
มองหน้ามันพวกมันเกิด
โอเคเบสมีขนแกะในตัวเกียน ฮะ
ครับ
มีขนแกะในตัวเกียน
ฮะ
มีขนแกะในตัวเกียน
มีสองอัน
เอามา
มาในกล่อง เฮ้ยเดี๋ยวขนแกะสองอัน เดี๋ยวทำของชาร์จก่อน
เดี๋ยว เลเวลพอเหรอ
เตียงนอนหายไปไหน เดี๋ยวไม่พอ
คุณเบสคุง เฮ้ย
ไปตีวะโคก
Enderman
มวยคู่นี้กำลังตีกันแล้ว ไพ่สิเป็นผู้ชนะนะ อยากสิหูนะ
Thank you โห เขาไม่คราฟกันอันนี้ก็คราฟเนาะ
ครับแหละ
ชุดเกาะ
อ๋อ แล้วผมครับชุดก่อนเลยครับ
ไอโอ๊ก มัน ไอ้อ้วน ก็
มานี่ครับมานอนโอเคนอนครับนอน นอนครับ
มาเด้อ
มานอนดิ
ไหนไม่มีเตียงนอน เช็ดเด้นอนนะครับ พรุ่งนี้จะไปขุดแร่กันนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเอาลาพีสก่อนนะครับ โอ้ลาพีสมีเยอะนะเนี่ยเรา เอาท็อตไปเผื่อผมด้วยนะครับ
ไปขุดมาเนาะ ท็อตไม่มีอ่ะโอ้ยมีเยอะมีเยอะมี4ชุด เอาไปครับ
อย่าเพิ่งครับ อันนี้เอา
creeper ข้างหลังครับ
เฮ้ย เวลยังไม่พอ
ปะบวน
หู เฮ้ย ระวังหำ
เฮ้ยปิดประตูก่อนดิใจเย็น
โอ้ขอฆ่าหมูดิ โอ้โห skeleton เป็นไรครับเอ้ยไม่ใช่ skeleton ผมพูดทีขออภัยด้วยนะครับมันชื่อ Enderman Enderman Ender ไอ Enderman ปะวะ
มันมาเอาบล็อกหนังสือนะหรือเปล่า
เฮ้ย
เบสลงซอมบี้กำลังไปหา
ผม ได้เวล นะครับซอมบี้ของข้าเก็บเลเวล เพื่อ
ปลาเบสปลา
ทำดาบอย่าพึ่งครับ
ลงถ้ำลงถ้ำ
เดี๋ยวผมขอทำไอ้
อาหารไม่พอแน่เลย
เพียกแยกก่อนนะครับ
ยังไม่มีอาหารเลยแป๊บแป๊บแป๊บ
ออกล่าหมูเผาอาหารไว้ไหม
ไม่เป็นไรอาหารในกล่องมีลืมเลย
ไหน งอเตรียมไว้โอ้โห เฮ้ย โอ้ไม่ละไม่ต้องตามมันละ
มาธนูดีในกล่องมีเยอะ
ตาย
มีอยู่ ฟึบฟึบ เอาไปทำไมเนี่ย
เนื้อได้ชิ้นเดียว
อ้าว
เอ้ยอย่ามาเผาเล่นดิ
โทรศัพท์พ่อหาย
เบสบ้านมันจะไหม้บ้านอุตส่าห์เป็นไม้อยู่
โทรศัพท์พ่อหาย
ก็จุงก็พบละ
ไป
หามเลยโทรศัพท์พ่อเด้อ
เอาโคกติดไม่ได้
มันมีอยู่แล้วเนี่ย
อ้าว
เนี่ย
อ้าวและตก
มาเบสเลย
หามเลยโทรศัพท์พ่อเด้อ ถ้าว่าแบบนี้
เบสปะ
โคกอาหาร
ห้ามจับนะ
อาหารมีอยู่มีอยู่มาเอามาเอา
ไหน
มันมีอยู่นิดนึงนะอย่าต้องไปล่าเพิ่ม
ไหน เอา
เอาไม้ไปทำไมเยอะแยะ
ไม้ไปทำไอ้นั่นไง อย่าลืมสิ
เนี่ยเอามาอีกมาอีกมาเอา
ลาปรีด เอาเวต้องเวล6ใช่ไหม
มาเอา
กลับมาค่อย
ที่เดิมอ่ะ เดี๋ยวไปทำ
ปะ ลงเหมืองกัน
เดี๋ยวค่าฟาร์มข้าวก่อนเดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน
ทำไมไม่สร้างที่ทางเดินอ่ะ
เงียบเงียบ เฮ้ยเฮ้ย เย้ได้เวลแล้ว วันนี้ผมก็จะมาฟาร์มเวลรัว กับหมู
10 นาทีเราจะเลิกอัดนะครับเพราะว่า อะไรนะ
อย่าพึ่ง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  โคกโคก ตรงนี้ตอบถูกแล้วตรงนี้ก็เป็นไก่ เป็นอันนี้เป็นอันนี้
นอนมาแล้ว
ปะโคกลงเหมือนกัน
นอนมันเล็บอ่ะ
ใจเย็นสิ จะ10 นาทีแล้วไหนต้องเลิกอัด
ทำไม10 นาทีทำไม
มัน เดี๋ยวคลิปมันจะลงนานเกินไปครับ
Creeper ระเบิดในน้ำกล้าเปล่าน้อง เขาเรียกว่าสายจัด เย่ ข้า creeper เลยอู้นมไก่นมไก่นมไก่ จะไปไหนละจ๊ะ ไม่ฟิหม่ำหม่ำสดิด ครบเจอเหมืองครับ อันนี้เหมืองที่คุณขุดไว้ใช่ไหม ลงด้วยกัน โธ่ วันนี้ผมก็จะมาหาเอาแร่ทุกอย่างเลยนะครับ ที่เป็นแร่ เพราะ part นี้เป็น part ที่เอาแร่อ้าว ทางตัน เดี๋ย
ขุดต่อขุดต่อ
วสายตรงเลยนะครับ